อดีตแฟนครูลีเนี่ยนี่เจอพ่อการชัยนะคะ
สวัสดีครับผม
ช่องครูลี JO1 วันนี้ตามมา
ครับ ครับผม
จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวในตำนาน ปรากฏพ่อกรรชัยบอกว่า ขออาบน้ำก่อนนี่ค่ะห้องน้ำแถวนี้มีหมดเลยนะคะแล้วก็ด้านในนั่นก็มีค่ะ
ทำงานก่อน ทำงานก่อน ครับใช่ใช่เพราะว่า เพิ่งไปปั่นผ้ามาเพราะ
โอ้
ไปปั่นอยู่ข้างใน
อยู่ละไออยู่ตรงสถานีตำรวจจ้า
จ้า
ปั่นแป๊บเดียว
ครับผม ครับ อันนี้ก็ทีมงานแล้วก็ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
เชิญค่ะเชิญนี่พ่อการชัยพ่อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม
ก็อาคาร <coughs> 95 ปีนะคะนี่รถของเราเด้อ
นี่เขานี่ก็ได้
เห็นรถพอกัน
เมื่อคืนนี้คืนนี้เลย
พ่อนี่เลย เดี๋ยวนี่ค่ะ อ้าวเข้าเลย เข้าไปเลย เดี๋ยวมีขยะอยู่อยาพาวลูกละจอดไปก่อน
มันเปิดให้ดอกนอกมันขึ้นเหรอเนาะ มันเปิดให้ตลอดอยู่หรอกเนาะ
เปิดทั้งคืนค่ะ
อันนี้เป็นวัดอะไรนี่
ตรงนี้สำหรับให้รถของทีมงานเข้ามาอาบน้ำมาพักผ่อน
อ๋อแต่วัดก็อยู่ตรงนู้นแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่ไหมครับ
มัน ไม่ได้ทำอะไรค่ะ แต่ก่อนเป็นสถานที่อบรมปฏิบัติธรรม
นักเรียน
ใช่
นักเรียนอ๋อ
นักเรียนน้อยลงค่ะ นักเรียนของพระก็น้อยลง ทางนู้นก็มีโรงเรียนพระนะคะ
มีเยอะไหมนักเรียนเนนนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เนนนี่มีเยอะไหม
เยอะค่ะ เยอะเยอะเยอะค่ะ
โอเค
มีแต่สวย
มีแต่สวยๆเหรอ ผู้รีกระไรเนาะ เมาอะไรก็ไม่รู้
ครูลีก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าวัดนี้เป็นวัดที่ครูลี
เออ อุ้ย ดังมาก
ดังมาก
ผมเข้าไปข้างในแล้ว
เห็นไหมได้เอาเท้าหลวงปู่แตะหัวไหม
เห็น ยังไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าต้องอาบน้ำก่อน
นั้นเดี๋ยวครู ไปอาบน้ำซะเลย
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีพุทธาภิเษกหลวงพ่อสมหวัง แล้วจะเอาของดีที่
ครับผม
สร้างโบสถ์ได้10 หลังน่ะ
สาธุสาธุ
แล้วก็จะเก็บขึ้นมาใส่
ไปเข้าไปเลาะทาย
แม่ไปอาบน้ำก่อน
มา
เจ้านั้นไปอาบ
คอยเหตุงานก่อนครับ
บ่ที่อาบน้ำหลัง
มันมีเวลาของข่อยอยู่
บ่
เมน มันมีเวลาของผมอยู่ไม่ต้องห่วง
ยเนาะ นั่น นี่เอากระบอกไทยนี่ผลงานของหลวงปู่ทั้งนั้นเลยนี่ เอาทีมงานนะคะ นี่รถออกไปแล้วนะคะ เราไปแล้วเด้อพี่น้อง โอ้นี่ค่ะ ไปถ่ายเลยไปถ่ายเลย เดี๋ยวไปซื้อพระอีตุ้ยเขาก่อนเด้อ ไปซื้อใบแมงลักให้แม่นุ้ยก่อน <coughs> ให้ล่ะน้อง สีส่วนไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าบ่ว่าง อาจารย์นักดนตรี บาสเบีย ให้ล่ะ อัน น้องเบีย น้องเบียจะอาบน้ำก่อนบ่ลูกหรือสิไปถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวแม่สิเว้าให้ฟังว่าบ่ายโมงนี่เขาสิพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกหลวงพ่อสมหวังจ้ะ แม่ก็เลยมาต้อนรับว่าแม่อยู่ในนี่ประมาณกิโลหนึ่งส่วนไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ไป แต่อยู่ข้างในมีโรงทานเด้อลูกเด้อ อาบน้ำอยู่นี่ก็ได้ลูกแล้วว่าตรงนั้นก็มีแปดห้องห้องน้ำข้างในนี่เนี่ยตรงนี้หวัดดีครับ JO1 มารับรองเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แต่เน็ตต้องไปขอใช้ข้างในนะ เพราะว่าเวลาส่งมันซ่า ค่ะ ข้างในเพิ่นสิมีมื้อนี้เพิ่นเปิดหลวงปู่ให้นำเป็นมื้อสุดท้าย ชั้นนั้นจะเป็นหม่องอบรมแล้วก็นอนนี่นำนะข้างบนน่ะนอนได้จ้ะรถก็จะเข้ามาตรงนี้แหละลูกนี่ค่ะ มาหอดจอดถึงรถแต่ละคันแต่ละคันเพราะว่ารถ3 วันก็จอดที่นี่นะคะ อาบน้ำมีห้องน้ำน้ำเด้อค่ะนั่นเบิ่งเอา มีห้องน้ำสะอาดไม่ต้องห่วงยายห้องน้ำทั้งพี่เพิ่นมีป้ายบอกอยู่เด้อจ้ะ
จ้าขอบคุณหลายๆ
จ้ะ เพราะว่าชั้นบนนั่นครู่ก็เคยมาปฏิบัติธรรม
โอ
เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ
้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ นี่คอยดูแลแล้วเนาะ JO1 ลูกน้องเจโจ <laughs> แม่นบ่คะลูกน้องเจโจก็มาดูแลเนี่ยก็มีห้องน้ำมีบรรยากาศอยู่นี่แหละค่ะอาบน้ำอาบท่าได้150 กิโลที่น้องมาแต่ฝุ่นเนาะยาย
ประมาณค่ะแม่พี่ประมาณ150
แม่น
บ่แม่นไทยผมขูดถนนที่เมื่อกี้นี่เลี้ยวขึ้นมา
คือบ่เจ้าสิขูดจังไหนข่อยยังบ่ขูด
บ่
เออ
พูดหยัง
มันคือสูงแท้แท้
มัน ถนนมันสูงแล้วมันก็เตอนะแม่
โอ้จ้ะ
เตอจากเพราะรถมันต่ำ
แม่นครู่เข้าใจอยู่แต่ว่ารถบัสหลายคันก็มานี่เบิดเด้ค่ะ
เพื่อ
ครับผม
เพราะว่าบ่มีหม่องจอดครู่ก็เป็นห่วง
ครับผม
เฮาก็ฮู้อยู่ว่าท้องรถมันต่ำเนาะ
ครับผม
เป็นห่วงตัวเดียวนี่แหละ
อัน มานี่ก็เด็กน้อยได้มีบ่อนนอนมีบ่อนได้เข้าห้องน้ำครับผม
นั่นห้องน้ำเนี่ยว่าสบายค่ะหลวงปู่เพิ่นสร้างไว้
ครับผม
ตอนที่หลวงปู่ยังอยู่เขาไปกราบเด้อ
ครับ
99ได้เพิ่นเสียนั่นคิดว่าส่ำใด99 ปีเอาคนเฮาสิอยู่ได้ส่ำเกือบ100ค่ะหลวงปู่นั่นจ้ะแต่ว่าเวลาลงบ่เป็นหยังเวลาขึ้นที่ยากเนาะมันติดท้องเนาะมันขูด
ครับ
เอาไปหาหม่องจอดแต่ว่าโอ้ยอันรถ3 มื้อที่แท้มาอยู่จังซี่ล่ะเพิ่นเมียนไปนี่บืดหม่องนอนเจ้าอาวาสเพิ่นใจดีพระเป็นด็อกเตอร์เด้ด็อกเตอร์พระชัชวาลโอภาโสสอบปริญญาได้แต่อายุน้อยๆเพิ่นเป็นหลานหลวงปู่นี่เบิ่งที่ละหลวงปู่95 ปีสร้างเสร็จอ่ะเป็นแต่ว่าเวลาเณรมาบรรพชาก็พักนี่ล่ะเณรน้อย
ครับผม
งานสามงานเบิดเกลี้ยง7 คืนเสกโลโซก็มา <laughs> เดี๋ยวไปซื้อพระอีตุ้ยเพิ่นก่อน
อันนี้มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่ครับ
ค่ะมื้อนี้มื้อสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นสิพุทธาภิเษกบ่ายโมง
อ๋อครับ
จ้า พุทธาภิเษกเด้อนี่เจอกันอีกแล้ว สวัสดีจ้า มาดูแลเด้อ ได้นอนแน่หรอบ่พ่อพญา พ่อพญาอาทิตย์ได้นอนแน่หรอบ่
จะนอนแหละครับ
ฮะ อ๋อนอนแล้ว
นอน
ครูลี JO1 เด้อ
นอน ใช่ครับ
ฝากช่องครูลี JO1 ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ครับ
FC แฟนคลับมาเบิ่งแง่งเพราะว่าเดี๋ยวแม่นุ่ยใส่ไปซื้อพระอีตู
เอา
<laughs> ไม่เฮ็ดกับข้าวจ้ะ ก็ไปเบิ่งบักขามเทศให้แล้วก็บ่ายโมงไปเอากระเป๋ามานำจ้ะ พักผ่อนพักผ่อนมื้อแลงก็ลุยต่อคืนสุดท้ายค่ะ
ครับครับ ที่อยู่หม้อง
จ้าทั้ง
มองเดินอยู่หม้องไหน
เนี่ยข้างในนี่ค่ะเดี๋ยวเขาก็ปิดทางนี่ค่ะ
ข้างในอยู่เนาะ อ๋อ
ตรงด้านนอกไม่ใช่อยู่ด้านในค่ะเดี๋ยวนี้จัดอยู่นอกค่ะ
อ๋อ
พอยุทธเราเว้าอยู่เรามาแสดงแต่ปี35เรามาเกิดอยู่นี่แล้วว่า
อืม โอ้
จ้ะเราก็มีคำเว้าแล้วเราเข้าไปสำรวจพื้นที่ล่ะ
ที่
อัน3คืนรถบัสก็สิจอดนี่มันสิสูงแน่เพราะว่าน้ำมันท่วมได้แต่ก่อน
ครับ
จ้ะบ้านกำแพงเพิ่นสิโนนๆต่ำๆค่ะ
อืม
จ้ะ นี่ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวยกของไก่เลยนี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยกของไก่เลยนี่
ยกของไก่บ่จ้ะ
อืม พอของอยู่บนบ้าน
กะ
มองเดินอยู่หุ่นนั่นเด้
ค่ะมองเรียนอยู่พุ่นมองที่เห็น ทางเขาที่เขาเอาเก้าอี้กั้นนั่นล่ะถัดไปน่ะเป็นหม่องเฮาอยู่จ้ะ
เออ
เพิ่นก็สิปิดหม่องนั่นเลยเด้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งให้ ปิดทางบ่ให้รถแล่นค่ะเพราะว่ามันตั้งแต่เฮ็ดสะพานมามันจะเปลี่ยนไปถนน
อืม
จ้ะ พอหยุดเราศึกษาแล้วเราว่าโอ้
เออ
เราจึงได้บอกให้ทีมงานเขาทั้งพี่เราออกมาพี่ถ้าเขาในเมืองแล้วรถติดไฟแดง3จุด3จุดจังสิแล้ว
หลวงปู่เครื่องใช่ไหม
ค่ะ
หลวงปู่เครื่องอยู่นี่บ่
ค่ะหลวงปู่เพิ่นสร้างค่ะหลวงปู่อยู่ข้างในค่ะ
โอ
ไปกราบ้ได้แล้วครูก็เอาพระ เขาจะปิดทองแท้นะ
เออ
บัดนี้เราเอาทองมาแปะเอาเท้าเพิ่น
อยู่ใน
แต่เพิ่นให้เวียน3รอบนะคะ
อยู่ในเหรียญเพิ่นเหรียญ
จ้ะ
หลวงปู่เครื่องดังนี่
ดังแห้งค่ะดังแห้งบ่แม่นธรรมดาเอาละค่ะปิดให้แน่ค่ะพอพญาปิดคลิปให้คุรี่แน่ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ฝากช่องพ่อพญาแน่เด้อ
ครับสวัสดีครับ
เบิ่งที่ล่ะเราแสดงมื้อแลงนี่ก็แก้วหน้าม้าเด้อผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามาชมมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ